สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันกลับบ้านดึกคิดว่าน้องเป็นผี จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย กลับมาจากไปเต้นอะไรมา ที่ผับอะโห ไม่คิดว่าเราจะเป็นคนแบบตึงๆอะเฮ้ย รีบกลับดีกว่า กลัวผีมากเลย เอ๊ะแต่ก่อนที่จะกลับนั้น ขอแวะซื้อน้ำก่อนนะ พอดีว่าหิว หิว กลับมาตั้งแต่ตี 1ทำไมเหรอจ๊ะหนู อ๋อ เนี่ย ป้าจ๊ะ ทำไมเรียกว่าฉันว่าป้าล่ะแกนี่นะ เพื่อน แกทำไมวันนี้แกกลับดึกจัง อ๋อ ฉันไปดูผับมานะจ๊ะแก อ๋อเหรอ อันนี้ติ้ง ตึก อุ้ยขอบคุณจ้าที่มาอุดหนุนกัน จ้า จะ sexy lady รู้ไหมใจฉันละลายอะไรอ่ะ อะไรไหมอ่ะอ๋อ ยเนี่ย โอ้โห แตกหนึ่ง อยู่บนฟ้า น้องเปิดประตู เอ้า มันเปิดเองนี่นา โอ้ยว่าไปแล้วก็รู้สึกคอแห้งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ลงไปกินน้ำดีกว่า อีอีโอ้ยมาหิวน้ำตอนเที่ยงคืน เราไม่หิวน้ำแล้วขอกินแซนด์วิชดีกว่า อร่อยอร่อยแง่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 เฮ้ย เสียงใครอะน่ากลัวจัง ไม่กล้าเข้าบ้านเลย สงสัยคืนนี้ต้องนอนในรถแล้วมั้งเนี่ยทำไงดีอะอ๋อ รู้แล้ว ต้องโทรหาน้อง น้อง มาหาพี่หน้าบ้านหน่อย พี่ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดว่าอะไรสักอย่างนี้แหละ นั่นไง เสียงมันมาอีกแล้ว โอเคค่ะพี่ เดี๋ยวหนูจะออกไปรับ ดีนะ น้องยังไม่นอน ดุกดิกดุกดิก เห็นเธอนั้นดุกดิกมา ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ห่างอีกสักนิดนะ ว้ายตายแล้วฉันได้ยินเสียง มันมาร้องเพลงอะไรตอนนี้เนี่ย ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ห่างอีกสักนิด ว้าย ผีเด็กที่ไหน หนูเอง เข้าบ้านได้แล้ว ไปพี่เข้าบ้านกันเถอะ ไป ไป รีบเข้าบ้านกัน เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงคนพูดดุกดิกดุกดิกอะไรสักอย่างนี่แหละ โคตรขนลุกเลยรู้ปะ คืนนี้พี่ขอนอนด้วยนะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่นอนห้องพี่อ่ะ ก็พี่กลัวเสียงดุกดิกดุกดิกอะดิ มันคุ้นๆเนาะ คุ้นยังไงอ่ะ หรือน้องก็เคยเจอ เออ มั้งมั้งมั้ง รีบนอนเถอะ ถอยห่างอีกนิด อีกนิด น้องนั่นไงเสียงมันมาอีกแล้วเมื่อกี้อะ ดุกดิกดุกดิก เฮ้ยน้อง เสียงมันนี่นะ เสียงหนูเอง โอ้พี่อะ อะไรก็ไม่รู้